มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อชาวนาถือช่อดอกไม้ยินดีกับลูก ไม่คิดว่าพ่อจะมาค่ะ เรื่องราวที่เราเองนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจ ที่ทำเอาซึ้งทั้งโซเชียลนะคะ ซึ่งมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้เผยคลิปความรักของผู้เป็นพ่อ ที่ได้นำดอกไม้มามอบให้กับลูกสาวในวันปัจฉิมค่ะ โมเมนต์แบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลย คุณครูแล้วก็เพื่อนๆต่างรู้สึกปลื้มไปตามๆกัน กลายเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความรักของคุณพ่อที่มีให้กับลูกนะคะ โดยหลังจากได้มีการโพสต์คลิปนี้ออกไป ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม ในความรักของคนเป็นพ่อค่ะ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ